สวัสดีครับผม พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้บ่าว ตจว พาเบิ่งซาเล้งครับผม ซาเล้งนี่ซาเล้งบ่าว ตจว ครับ บ่าว ตจว เฮ็ดเองครับ อันนี้ก่อน อันนี้คือลักษณะแบบนี้ คือบ่าว ตจว ขึ้นไว้ แต่ว่าบ่ทันได้ทาสี เพิ่งขึ้นเสร็จครับ แล้วก็สิได้เอาไว้ทาสีนะครับ ขึ้นสภาพแบบนี้แล้วนะครับ นะครับ สภาพชัดๆ แบบนี้นะครับผม นี่ครับ ใส่เหล็กกัลวาไนซ์หกหุนเบิดทั้งคันแหละครับ เหล็กแบนก็เป็นนิ้ว 2 3 มิลครับผม ปูน นี่ครับ เหล็กความหนาความบางของมันก็นี่แหละครับ เป็นกัลวาไนซ์ปลายเรียบหกหุน หนามิล 5 ครับผม อันนี้สภาพก่อนทาสีคือเพิ่งขึ้นเสร็จแล้วก็สิได้ถอดเฟรมไปพ่นสี ถอดเฟรมออก ถอดนั่นบังโคลนออกพ่นสีครับ แล้วนี่ก็ไปทำความสะอาด เฮ็ดสีทาสีใหม่ครับผม ก็สิเป็นแบบนี้นะครับนี่ ยางใหม่นี่ครับ ยางใหม่ โช้คใหม่ นี่แหละครับผม เฟรมตัวนี้นะเป็นเฟรมอากิระ นี่เก็บโช้คเดี่ยวเป็นโช้คเก่า ก็สิอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ ที่ก่อนทาสีนะครับ นี่ครับ พี่น้องไปเบิ่งครับ อันนี้ที่ว่าบ่เห็นก่อนทาสี มีแต่ทาสีแล้ว มันคืองามแท้นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งรอบๆ คันครับ นี่ครับ อันนี้ก่อนทาสีก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้ครับ มีขาตั้ง มีหยังแบบมาตรฐานครับผม บ่มีตั้งให้ล้อตรง บล็อกล้อตรง อันนี้ก็แบบบ่ได้เปิดฝาท้ายนะครับ ถ้าบ่ได้เปิดฝาท้ายครับ สภาพนี้นะครับนี่ แบบบ่เปิดฝาท้าย ย้ำว่าอยู่ 4,800 คือเก่าล่ะครับ พร้อมติดตั้งเด้อครับ ทาสีเรียบร้อย พร้อมติดตั้ง ถ้าแบบนี้ก็ทาสีเรียบร้อย ขายส่งก็ 4,200 ครับ พี่น้องมายกไปติดตั้งเอง ผู้ใดอยู่ใกล้ครับผม ให้ฝากเบอร์โทรไว้ท้ายคลิป ไว้ในคลิปหรอกครับผม นี่พิกัดนี่ผู้ใดอยู่ใกล้ครับ อยู่ใกล้บ้านโนนสะอาด ตำบลบ้านคู อำเภอนาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละครับผม นี่ครับ เบอร์โทรก็ 0982291046 ต้องโทรมาจองจักอาทิตย์หนึ่งก่อนเด้อครับ ถ้าอยู่ไกลๆ ละแวกนี้ครับผม พอมาเอาได้ โทรมาคุยกันครับ ถ้าชื่นชอบครับผม แล้วผมจะไปเบิ่งอีกอันหนึงผมติดมือนี่แหละครับนี่ครับ เขาเจ้าก็เอารถใหม่มาเลยครับ ไม่แกะกล่องเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ เข็มไม้เพิ่งแค่13 กิโลครับ ไม่ติดแกะกล่องครับล้อแม็ก สไตล์ผมติดก็สิประมาณนี้นะครับ สไตล์เราตอนนี้ติดขาดแบบนี้ครับ ปากยึดน็อตน้ำหูนี่คือว่ามันเป็นรถใหม่บ่อยากให้เสียบุคลิกรถผมเสียสภาพรถเพิ่นนะครับ สไตล์ของผมนี่ผมจะเอาล้อรถตรงนะครับล้อรถตรง ล้อพ่วงนี่ให้ตรงครับผมนี่ มีไฟ ดีไฟเบรกไฟนั่นครับอันนี้เพิ่นทา เขียวขาวแดงครับผม สภาพก็ซ้ำกันแหละครับกับอันนั้นที่ว่าติดครับแต่อันนี้เฮ็ดสีแล้วครับ ความงามของมันครับผม สดใสสดชื่นเข้ากันดีบ่พี่น้องสีนี่ เป็นเฟรมใหญ่เบิดครับ นี่ครับ ด้านข้างครับ โช้คไม้อย่างไหมครับ โช้คไม้อย่างไหม แต่โช้คเดียวเป็นโช้คเก่าอยู่แล้วครับ โช้คติดมากับเฟรมครับมือสองครับผม นี่ครับเข้ากันดีบ่พี่น้อง งามบ่ครับ นี่ครับ รถแช่13 กิโลครับผม นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมติดเชียงให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ไฟผมมีติดให้แบบนี้นะครับ ไฟแดงนี่ผมมีต่อใส่ไฟลีครับเป็นมีไฟเลี้ยวข้างนี้ครับผม นี่ครับผมติดให้อยู่สภาพนี้นะครับ นี่ครับ ลงโตมากๆเลยครับ สวยงามทีเดียวครับผม สีนี้ตัดได้ดีครับ ตัดกันแล้วงามแล้วสวยครับผม นี่ครับ รถเพิ่ง13 กิโล เห็นเพิ่นว่าติดไว้ถ้าไปส่งหลาน3 คนไปโรงเรียน เข็นหยังก็ได้เพิ่นแล้วครับ นี่ครับ สภาพนี่ผมติดตั้งเรียบร้อย สภาพนี่อยู่ 4,800 เด้อครับ ทาสีติดตั้งต่อไฟต่อหยังเรียบร้อย อยู่ 4,800 นะ ผมสิเบิ่งบังโคลน บังโคลนผมสิเป็นบังโคลนพลาสติก บังโคลนมอเตอร์ไซค์เด้อครับ ที่บังโคลนเก่าของมอเตอร์ไซค์ครับ นี่ครับ ล้างออกก็พ่นสีแล้วครับผม โช้คก็นี่เป็นย่ำโช้คใหม่ ยางใหม่ แกะกล่องครับ นี่ครับ สวยงามบ่ครับพี่น้อง เบิ่งหลายใดผมก็ว่าสวย สวยแล้วแข็งแรงพร้อมครับ ว่าใส่โช้คสามตัวแบบนี้ครับ สไตล์ของผมคือแบบนี้เบิดทุกคัน แต่ถ้าพี่น้องมีล้อแม็กเอามาใส่ก็ได้ครับ ผมก็ลดราคาให้ ค่อยโทรมาคุยกันครับผม เอาแบบทุกอย่างก็ได้ครับ ค่อยโทรมาคุยกัน มีชุดล้อ ชุดเฟรม ชุดยาง ชุดโช้ค ก็ลดหลายเกินครับ ให้ผมดัดเฮ็ดโครงเฮ็ดนี่ครับผม นี่ครับ นี่เบิ่งด้านหน้าอีกเทื่อนะพี่น้อง นี่ครับ สไตล์ผมก็คือต่อล้อ ล้อรถตรง ล้อพ่วงตรง ต่อสไตล์นี้ครับ เอาครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ที่ลูกค้าที่ซอยผมมาสั่งจอง เดี๋ยวนี้ผมก็มีติดคิวอยู่สี่คันนะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดงานคนเดียวนะครับ ผมบ่ได้เฮ็ดเป็นบริษัทครับ ผมบ่ได้เฮ็ดเป็นแบบโรงงานครับ เฮ็ดแบบบ้านๆ เนาะครับ ค่อยขึ้นไปทีละคันสองคันไปเรื่อยๆ ครับผม เฮ็ดใจเย็นๆ ไปเรื่อยๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ผู้ที่มักในฝีมือของผม มักในความสวยความงามความแข็งแรงครับผม คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจว นะครับผม มีหยังก็โทรได้ครับ ที่ในตามเบอร์โทรบอกไปแล้วครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับ คลิปนี้สวัสดีครับ